ชิ้นสุดท้ายนะคะเป็นนางเอกนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ เรียกว่าลายสรงสไรนะคะ จะเป็นลายเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ดูเงาสวยมากๆ เป็นการย้อมสีมาจากครั่งนะคะ ชิ้นนี้เอาไปตัดเป็นผ้าไหมนั้น เอ้ยไม่ใช่ เอาไปตัดเป็นเสื้อก็จะสวยมากๆ ตัดเป็นผ้าถุงก็สวย ตัดเป็นชุดแสกก็สวยเช่นกันนะคะ เงาสวยมากๆ สีย้อมจากธรรมชาติครั่งนะคะ เป็นงานโบราณเก่าเก็บเช่นกัน เนื้องานเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ น่าเก็บน่าสะสมมาก ขนาดของงานนั้นสายก็แจ้งไว้หน้าคลิป น่าซื้อจริงๆนะคะ สวยงามมากๆ เงาสวยด้วยสีธรรมชาตินะคะ
Oh, it's